เที่ยวลำบากแต่อยากไป กับรายการ ลำบากไปกับเรา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังวันนี้พอดแคสต์ลำบากไปกับเราโดยผมดีเจช้างรับหน้าที่ใน EP นี้พาคุณผู้ฟังไปเที่ยวในสไตล์ลำบากไปกับเราครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับอำเภอเทพาซึ่งอยู่ในจังหวัดสงขลาที่แห่งนี้มีอะไรดีบ้างหรือครับก็คือข้าวแกงเขียวหวานไก่ทอดซึ่งเป็นอาหารที่สืบทอดกันมาซึ่งณปัจจุบันเป็นสินค้าที่อยู่คู่กับอำเภอเทพาและอยู่คู่กับรถไฟในสมัยก่อนรถไฟจะต้องวิ่งผ่านอำเภอเทพาไม่ว่าจะเป็นขบวนจากกรุงเทพพัทลุงลงไปถึงยะลาโกลกต้องผ่านเส้นทางของอำเภอเทพา เมื่อถึงอำเภอเทพาก็จะต้องหยุดรถกันทุกขบวน เพราะที่นี่มีถังน้ำใหญ่ไว้สำหรับเติมน้ำในรถหัวจักรสมัยก่อนเพราะเป็นหัวจักรไอน้ำในขณะที่เติมน้ำรถจักรผู้คนในรถก็จะเห็นภาพว่ามีคนน่ะแบกข้าวแกงแบกบ้างหาบบ้างหามบ้างมาขายกันบนรถไฟทำให้ภาพเหล่านั้นเป็นที่ประทับใจ
Nasi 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 ayah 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 nasi
แม่ค้าแม่ค้าทางนี้หน่อยค่ะ ขอไก่ทอดค่ะ
Nasi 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 ayah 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 nasi gula nasi gula ayah ayah.
และที่สำคัญเมื่อมาถึงที่นี่ทุกคนจะปฏิเสธไม่ได้ที่จะกินข้าวแกงไก่ทอดของเทพาความอร่อยนั้นเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวก็คือ เป็นไก่ที่ไม่มีหนังสูตรปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับแค่แช่น้ำเกลือพริกกระเทียมรากผักชีหมักไว้1คืนสูตรของเขาก็เด็ดแบบนี้มาตลอดและก็ยังยืนหยัดเป็นสูตรนี้มาตลอดครับรูปลักษณ์ของภาชนะ ใช้ใบตองเย็บเป็นกระทงแล้วเอามาใส่ข้าวราดแกงแล้วก็จะมีไก่ทอดชิ้นสวยๆจันลงไปในกระทง จนผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถไฟ เมื่อมาถึงบริเวณของ สถานีรถไฟเทพาแล้ว รู้สึกตื่นเต้น ว่าเมื่อไหร่จะถึงสถานีรถไฟเทพา ต่างคนก็ต่างจะโงกดูเพื่อที่จะเห็นแม่ค้า
แม่ค้าแม่ค้าทางนี้หน่อยค่ะ ขอไก่ทอดค่ะ
เห็นพ่อค้ารอคอยจำหน่ายข้าวแกงไก่ทอดนี้อยู่ พอรถไฟจอดเทียบชานชาลาแค่นั้นแหละ ความตื่นเต้นที่อยากจะกินอยากจะดู ก็ทำให้ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเมื่อมีการเดินสวนทางวิ่งเดินสวนทางบ้างเดินขึ้นมาบ้างเพื่อที่จะจำหน่ายไก่ทอดนี้ จากตู้ชั้น1ชั้น2จะตรีลงมาที่ชั้น3เพื่อที่จะซื้อไก่ทอดเทพามากิน ซึ่งเป็นความประทับใจเป็นภาพประทับใจ แต่หลายๆคนที่ยังไม่ได้กินทีน่ะ ก็ต้องชะโงกออกมา เล็งออกมาเลี้ยวออกมามองออกมาเพื่อที่จะเมื่อไหร่จะมีช่วงว่างคนว่างที่จะได้ซื้อไก่ทอดเทพาไปกินกันครับ ถ้าคุณอยากสัมผัสกับบรรยากาศความตื่นเต้น และลิ้มรสความอร่อยของข้าวแกงไก่ทอดเทพา ต้องหาโอกาสนั่งรถไฟล่องใต้ สายกรุงเทพสุไหงโกลก เมื่อคุณรู้ว่าลำบากแต่อยากเที่ยว พร้อมลำบากไปกับเรา ดีเจช้าง confirm